เงือกเธอเลอภาษาฝรั่งเขาเอิ้นสตัน มันเกิดกับฉัน เมื่ออายยืนยันเด็ดขาด ฟังแล้วจุกขนาด คือออกปองขาดง่ายๆจังสี ฟังแล้วจุกขนาด คือออกปองขาดง่ายๆจังสี น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุย สันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุย สันติสันติ ไหลก็ให้โอบเอาบุญ แก้มจุนพูนก็ยอมให้สุดหลายที <laughs> มื้อนี้ก็มา อ่า พ้อกันคือเก่าพี่น้อง พ้อข่อยคือเก่าทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ก็มาเปิด เปิดวอเปิดช่องพี่น้อง จักสิบอกแนวไหนดอกข้อยก็งงหลงถีบคือกัน <laughs> มาพ้อกันด้วยเพลงใหม่น้องแอมชลธิชาพี่น้อง อ่า น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย <laughs> ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอมชลธิชาสุขูสุคนพี่น้อง สวัสดีทุกๆท่านเลยที่เข้ามา ติดตามเข้ามาให้กำลังใจแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีทั่วโลกเลยพี่น้อง <laughs> เพลงเพลงใหม่น้องแอมชลธิชาพี่น้องมันมีคำอีสานเงือกเทอเลือนี่พี่น้องเงือกเทอเลือนี่ข้อยก็งงคือกันอยู่ ภาษาฝรั่งแปลว่าสตันนะ แปลว่าสตันข้อยก็เลยงงว่า มันเป็นสตันนี่คือแปลว่าอะไร เงือกเทอเลอนี่ก็คือ อืมเงือกเทอเลอนี่ข้อยก็เห็นแต่อัน อันสมัยเด็กน้อยเนาะ อันฝนตกค่ำคุ้ยมันเงือกเทอเลออยู่ทุ่งนา <laughs> หรือว่ามันเบิดเทอเลอบ่ <laughs> โอ้ย ข้อยบอกว่าตัวทีบตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เงือกเทอเลอ ภาษาฝรั่งแปลว่าสตันข้อยก็งงอยู่พี่น้อง งงภาษาอีสาน แล้วก็อีกคำหนึ่งออกปองขาดพี่น้อง ออกปองขาดนี่ข้อยพอฮู้อยู่ เวลาเราไปตึกแหเนาะ เวลาเราไปตึกแหใส่หม้องนี่แหม อันปลาคอใหญ่มันมักออกออกปองขาดเด้ แหเฮามันมักมันจะมีปองขาดนี่นะ ถ้าบ่มีออกปองขาดมันบ่ออกปองขาดมันก็สิปีนเผา <laughs> ปลาคอใหญ่มันก็สิปีนเผาออกอะนะ <laughs> ผู้บ่าวคือกันบ่ผู้บ่าวผู้สาวคือกันบ่ ผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวเพิ่นคุยไปคุยมาบ่เพิ่นสิหนีไปมีผู้ใหม่เนาะเพิ่นก็สิ ลอยปัดออกปองขาดเลยเด้เนาะ <laughs> ประมาณนี้บ่เนอะ ก็สำหรับไอ้เพลงใหม่น้องแอมพี่น้องก็ฝากแฟนเพลงแฟนคลับเอ่อสุขูสุคนพี่น้องฝากทุกๆท่านด้วย เขาไปให้ เขาไปเบิ่งเขาไปฟังกันนะพี่น้องทางช่องแกมมี่โก เพลงน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยของน้องแอมชลธิชาพี่น้อง ก็ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณ สามแสน กว่าพี่น้อง สามแสน กว่าแล้ว ก็มาแรงหลายเติบ <laughs> ก็ฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อเพลงใหม่น้องแอมชลธิชาเข้าไปให้ฟังหลายๆคนเนี่ยเข้าไปฟังกันเยอะๆพี่น้อง โอ้ยว่าว่าข้อยก็งงเนาะงงเงือกเทะเลอกับ ออกปองขาดอยู่ <laughs> ก็ มาเว้าเรื่องข่าวขี้งานเลยมื้อนี้พี่น้องมาพ้อกันวันที่เก้าเนาะวันที่เก้า วันที่เก้ามีนาคมเป็นวันเสาร์ มื้อนี้น้องแอมเพิ่นมีงานคอนเสิร์ตอยู่อ่าตลาดนัมเบอร์วันมอรามสองพี่น้องเป็นงานอ่า เอฟ เอ็ม ลูกทุ่งเก้าสิบห้ามหานคร ข้อยนับเบิ่งศิลปินแล้วพี่น้องมีเก้าคน มีเก้าคนพี่น้อง รวมทั้งน้องแอมชลธิชาด้วยคนอื่นข้อยก็จื้อ จำชื่อเพิ่นบ่ได้ ข้อยจื้อได้แต่น้องแอมชลธิชาแต่ว่าศิลปินเก้าคนน่ะในรูปโปรเจคเตอร์เพิ่นขึ้นมาเก้าคน <laughs> กะเวลาประมาณ ที่ ตามตารางงานน่ะน้องแอมเพิ่นขึ้นเวลาสองทุ่มพี่น้องขึ้นเวลาสองทุ่ม ใครอยู่ใกล้มอรามสองอยู่ใกล้ตลาดนัมเบอร์วันตรงข้ามเมกะบางนาน่ะพี่น้อง เข้าไปประมาณกิโลสองกิโลนี่แหละก็จะเห็นตลาดนัมเบอร์วันมอรามสอง ก็ไปให้กำลังใจศิลปินทุกๆท่านพี่น้องศิลปินหลายๆคนเยอะเยอะเหลือเกินเก้าคน เข้าไปให้กำลังใจศิลปินเข้าไปให้กำลังใจน้องแอมชลธิชาไปเที่ยวงานพี่น้องไปเที่ยวงานตลาดมอรามสองไป เดินเล่นน่ะนะ ไปเบิ่งคอนเสิร์ตนำ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวคิวงานคอนเสิร์ตน้องแอมมื้อนี้ มีประมาณนี้ คันผู้ใดมักคันผู้ใดชื่นชอบคอยเอา ข่าวคิวงานเอา อ่า เกี่ยวกับน้องแอมมาเว้า ให้ฟังพี่น้อง ข้อยก็สิหลงคำเว้าอยู่เรื่อย <laughs> ก็สิลิ้นพันกันอยู่แล้วข้อยก็สิไปบ่เป็น เอาเป็นว่าคันผู้ใดชื่นชอบข้อยเว้าแนวนี้พี่น้องก็ อย่าลืมกดติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิให้เด้อพี่น้องเด้อกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เนี่ย ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ ติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิขอบคุณจากใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เว้าไปหลายมันยืดมันยาวเว้าไปหลายมันมันโดนไปเรื่อยเนาะ ข้อยไปแล้วก็สิหลงคำเว้า <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ